สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาแจก ไอ ดี หมู่บ้านที่มีตลาดนัดอยู่หน้าบ้านนะทุกคน เห็นไปเป็นตลาดในหมู่บ้านเลยนะ เห็นไหมทุกคนมีหลายร้านมากเลยนะคะ ไอฉากนี้เนี่ยเราก็เอาไว้ประกอบคลิปผีลุงชัยที่ผ่านมานั่นเองนะคะ ใครที่เคยดูแล้วก็น่าจะรู้นะ วันนี้ก็เลยจะมาแจก ไอ ดี กันนะ เราไม่ได้สร้างนะคะทุกคน เออ เราไม่ได้สร้างเองนะ อ่า นี่เราก็มีร้านแตงโมร้านอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนน่ารักมากนะคะ เออ ก็เป็นหมู่บ้านชนบทเล็กๆที่มีตลาดนัดอยู่นะ เป็นตลาดภายในหมู่บ้านอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วบ้านแต่ละหลังเนี่ยก็เข้าได้หมดทุกหลังเลยนะคะ แต่ว่าแบบเขาก็ไม่ได้ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ในในบ้านทุกคน น่าจะเต็มแล้วนะเฟอร์นิเจอร์นะคะ อ่านี่ก็ประมาณนี้เลยคือแบบร้านขายเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดนะ เรามาดูในบ้านกันนะคะ ในบ้านก็จะโล่งๆอย่างนี้เลยนะ เบียนท้ายหมู่บ้านเลยนะคะ เป็นหมู่บ้านที่แบบมีไม่กี่หลังนะคะ ทุกคนแต่สวยงามมากนะคะ แล้วก็เหมือนจริงสุดๆไปเลยนะคะ ใครอยากได้ ไอ ดี อันนี้ก็เป็น ไอ ดี นะคะ ลองไปเล่นกันดูได้นะคะ มีสอง ไอ ดี นะคะทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย